วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเล่น เล่น Grow a Garden อีก อีก part เจ็ดกันแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมบอกไปว่าผมไม่สบาย แต่ไม่สบายชั่วขณะเท่านั้นเอง
ไอ้คือสิบ่เป็นหยังดอกตุ๊ดน่ะมันอยู่แถวใดบุผมก็บ่รู้อำเภอบ้านเขา
จอย และ และเมื่อตอนเย็นนี้
บ่รู้แต่ว่า
เผลอกินโอเลี้ยงแม่ผม
มันอยู่ใกล้ชายแดน
เลยนอนไม่หลับตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ครับ ผมก็
สี่ทุ่มครึ่งหรือประมาณตียี่สิบสอง
เอออยู่นำกันอยู่พี้แล้วอยู่พี้ละเบิดเด็กน้อยเขามาเรียนอยู่พี้ละแหม ครับครับ พอได้ใช้ ใช้หนี้อยู่ยังบ่ทันได้แล้ว <laughs> หาเงินใช้หนี้
โทษโทษทีครับพ่อผมคุยกับแม่พ่อ
เพราะว่าอยู่บ้านมาหั้นก็เฮ็ดแต่พอได้กิน
ผมอยู่ โอเค อย่างน้อยก็เอาผ้าผ้ามา
บ่มีเงินใช้หนี้เขาเจ้าก็
บอกตัวดีกว่า
หนี้เขาเจ้ามาสามปี
ว่าถ่ายคลิป ชิวๆไว้คัน
ครับ
คันตา
ก็สิหาอยู่หาใช้หากินอยู่พี้ล่ะ
กระดึง เออตอนนี้จะเอาจ้าเจ็บ เอ้ย
ครับ
อ้ายคันตาโว้ย
พี้ล่ะ อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้
ก็บ่เห็นว่าเขาว่าจั่งใดน่ะ
ที่นี่ผมก็ลงมา ใครใครอยาก
โทรเขาก็บ่โทรมาหาผมจักเทื่อเขาบักตุ๊ดบักอิดน่ะ
ใครอยากได้ผลไม้จากผม ชื่อช่องเป็นนี้เลยช่องกวาดการเล่น
นั่นแหล้วบักตุ๊ดน่ะบ่โทรมาบ่ติดต่อเลย
เล่นประมาณเออ
บ่เป็นหยังดอก
อืม
ตอนเช้ากว่าไหม
อามนเพิ่นก็
ก็เดี๋ยวเสียสายตา
อามนเพิ่นก็อ้อมวงกินตำบักหุ่งอยู่มื้อนี้
อยู่ไกลอยู่ติบ่
ไกลอยู่ไกลอยู่ว่า
วันนี้ผมได้ได้ไปทำมา
เพิ่นก็อ้อมวงกินตำบักหุ่งกันอยู่เด้อล่ะอยู่บ้านอามน
ได้ไปไม่ได้แอบไปทำมานะ แค่ไปทำเฉยๆ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ
ครับ
โอเคเราได้เจ็ดสิบสองแล้วใช่ไหม
อา
โอเค ซึ่งซึ่งผมจะบอกอะไรให้
ครับ
ผมได้ต้นเซนนะต้นเซนอะไรไม่รู้
จุดมันก็บ่โทรติดต่อผมจักเทื่อดอกโอ้ยหลาย
แต่ที่รู้ก็คือมันมี วิธีแก้บั๊กไอ้นี้หรือเปล่า
สองสามปีแล้ว
บั๊กไอ้เก็บผลไม้ไม่ได้เนี่ย
มีแต่เมียมันน่ะลงเฟซลงหยังอยู่น่ะ
แต่ที่รู้ก็คือเปิดไข่
ครับ
เป็นตัวอะไร
ครับ
ได้ลิงได้ลิงชิมแปนซีหรือเปล่า
ครับครับ
เปิด
ครับสวัสดีครับ ครับ
แรปเตอร์ออก
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะลิงชิมแปนซี
เอาคือว่าในหัว ว่า
ความหิวหมด
เจ้าคือว่าในหัวแม่แม่อยู่ว่ายายหมอนตั่ว
ความไม่มีความหิวเลย ความหิวหมดหลอดโอเค โอเคว่ะ ได้ได้เวลาให้ให้อาหารเจ้าพวกนี้แล้ว
บอกว่ายายหมอน
พิมพ์อะไรกัน
ในโทรมาโทรมาอีกแล้วคือเขานอนแล้ว
เธอขอพูดหน่อย อืม เธออยากได้ ใช่ไหมเนี่ย โอเคให้อาหารสัตว์ก่อนดีกว่า อิ่มยัง อือฮึ อืม แล้วอะ อีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรก็
สี่ทุ่มครึ่งแล้วเด็กยังไม่นอนอีก เปิดเพลงกล่อมแล้วก็นอนหลับตาอยู่
สำบายใจแล้วการบ้านเขาก็เฮ็ดแล้วเด้ บ่มีห่วงแล้วเด้
โอเคว่ะ สี่นาทีโอเค ตอนนี้ผมกำลังอยู่ร้าน มีใครไม่รู้เอาผลเอิดต้นอะไรไม่รู้แหละ มาให้ผมแล้ว แล้วเขาเป็นเอิดคนต่างชาติด้วยนะ คนอเมริกา น่าจะใช่แหละ โอเคเข้าเรื่องเลย แล้วนี่พูดใจ อ๋อ มิสเตอร์แควบ มัน นั่นเองแหละมิสเตอร์แควบ ปั๊บ เออจริง เอาผลนี่ไปสิ เอาผล โอ เค มานี่ และ อืม ไงอ๋อ นะ หมุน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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ว้าวหมุน สามร้อยองศาต่อวินาที ขอผลหน่อยนะเธอ เคล กดให้ แล้ว ฟิองกินกุ้งกังกงสองพันสี่ได้เข้าร่วมประสบการณ์ ครั้งหน่อยโอเคคนไทยชัวร์ ได้ไหม เออ ขอหน่อยเถอะ อืม ว้ามหนี
พี่ปู
ฮะ
เมื่อไหร่จะนอนอ่ะลูก
นอนไม่หลับแม่เผลอ
อารุย
เผลอกินเผลอกินโอเลี้ยงแม่ไง
โอ้โห ยังไม่ดูดอีกเด้อ
เออหนูคิดว่ามันเป็นน้ำโค้กซะอีก
แม่แม่สั่งโอเลี้ยงไปเพิ่นหรือว่า โคกอยู่ในแก้วนั่งเด้อ
หายตัวดิหายตัวหายตัวหายตัวก็หายตัว ก็หายตัวจริงๆ
นั่งแบบว่าโอเลี้ยงแม่โคก เด็กเลย
มัน มันเหมือนโค้กอะแม่ เขา เขาหลังซื้อน้ำฟ้ามาให้เลยนะ
ดีดบอกดีด
เขาหลังซื้อน้ำฟ้ามาให้เลยนะ
ดีดบอกเด้อ
ไม่รู้
กะดีดแต่มันบ่นอน
ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือ
คนหลับ
หลับแล้ว หลับลวด
เปิดเพลงกล่อมเลยลูกเปิดเพลงกล่อม
ยังมีเวลา อยู่ใช่ไหม
ว่าบอกเวลา
อ่ะเข้าต่อเหอะ
เวลามีเวลาอะไร
อืม กินยำยำช่างหอมเหลือเกิน
อะไรนะ
กินยำยำช่างหอมเหลือเกิน
ยำยำ กินไปแล้วแม่ไปบ้า
บัก
หลาย
บักแรปเตอร์ ก็คือ รูปปั้นอะ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับแค่นี้จบแค่นี้ดีกว่าบายแปดนาที เออ